สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็ต้องบอกว่าผ่านกันไปแล้วนะครับกับคอนเสิร์ตที่จาการ์ตานะฮะเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าประทับใจเช่นเคยนะครับกับความสนุกสุดเหวี่ยงตามสไตล์ของต้าวลิสของพวกเราอะเนาะก็คือต้องบอกว่าสุดมากๆนะครับทุ่มเทพลังกันแบบสุดๆเลยซึ่งตอนนี้น้องก็มีการเดินทางกลับถึงเรียบร้อยไปแล้วนะครับพักผ่อนอะไรว่ากันไปเนาะหมุดหมายต่อไปนะครับที่น่าสนใจที่จะไปกันต่อเนี่ยอันนี้ล่าสุดคือจาการ์ตาอินโดใช่ไหมครับต่อไปครับจะเป็นเกาสงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกาสงเนี่ยคือเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ3ของไต้หวันเลยทีเดียวนะครับรองจากเมืองไทเปนะฮะก็ต้องบอกว่าหมุดหมายต่อไปนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วแอดคิดว่าน่าจะมีชาวจีนนะฮะเดินทางมาดูกันเยอะเลยนะครับรวมถึงจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีการเดินทางเข้ามาที่นี่ด้วยเพื่อจะมารับชมลิซ่านะฮะโอ้โห พูดแล้วก็ตื่นเต้นนะครับน้องก็มีเวลาหยุดพักหายใจนะครับไม่นานเท่าไหร่เนาะวันที่18นั่นเองก็ต้องไปลุยกันต่อแล้วนะฮะอ่ะทีนี้เรื่องที่แอดจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตที่จบไปเนาะเพราะว่ามันก็จบไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ วันนี้มาชวนหวีดกับยอดผู้ติดตามนะครับบนโลกของ Instagram นั่นเองนะฮะตอนนี้กำลังหวีดกันเต็มหน้าฟีด Twitter เลยทีเดียวนะครับกับการเฉลิมฉลองยอด Follow Instagram ของ Lisa นะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับยอด Follow ใน Instagram ของ Lisa เนี่ยเช็คอินนะครับ checkpoint ที่90ล้านนะครับทุกคนโอ้โหตบมือฮะ เย่เย่เย่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขผู้ติดตามที่สูงมากมายนะครับ100 ล้านใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้เนี่ย checkpoint ที่90ไปแล้วนะครับแอดคิดว่าแหมยังมีกระแสอยู่เยอะแยะมากมายแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นงานทัวร์งานแฟชั่นงานแบรนด์ต่างๆนะฮะยอด Follow ผู้ติดตามของลิซ่าเนี่ยต้องขยับขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหเพราะว่าที่เข้าไปดูล่าสุดเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เขาเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าบันทึกสถิติใน Instagram เนี่ยของลิซ่าเนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับทั้งยอด engagement เอ่ยยอดกดหัวใจเอ่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าดีนะฮะเพราะว่าถ้าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกฎของเขาอยู่ว่าการเปิดการมองเห็นในแต่ละโพสต์เนี่ยคือต้องมีองค์ประกอบต่างๆนะฮะซึ่งแอดก็ขอไม่ลงลึกขนาดนั้นละกันนะครับเผื่อข้อมูลมันผิดพลาดเนาะแต่เอาเป็นว่าน้องของเราเนี่ยเขาเรียกว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมดแน่นอนในแต่ละโพสต์นะฮะเพราะฉะนั้นโพสต์ของน้องก็จะออกมาดีงามแบบนี้เนาะพวกเราก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจนะฮะ90 ล้านแล้วก็เข้าไปดูกันบ่อยๆนะครับเผื่อน้องอัปเดตแล้วมันไม่แจ้งเตือนเราจะได้เห็นรูปน้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์กันน่ารักน่ารักนะครับให้กำลังใจน้องน้องจะได้มาลงผลงานลงรูปให้ดูกันบ่อยๆบน Instagram เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารอกันต่อไปครับว่าที่เกาสงจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าที่จาการ์ตาที่ผ่านมาก็ยังสุดขนาดนี้นะคลิปนี้ก็มาเจอกันสั้นๆนะครับกับการ checkpoint เช็คอินที่90 ล้าน follower บน Instagram ของลิซ่านะครับไม่มาไม่ได้จริงๆกับตัวเลข 90 90 90 ล้านนะครับแหมงวดนี้อย่าลืมนะฮะ 90 อาจจะมานะครับทุกคนอย่าลืมไปซื้อติดกระเป๋ากันไว้สักคนละใบนะครับแหมถูกขึ้นมาก็เยี่ยมไปเลยทีเดียวแหละนะอ่ะเจอกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดๆไปนะฮะตอนนี้แอดขอตัวไปเฉลิมฉลอง 90 ล้านของน้องก่อนนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องอีกหนึ่งครั้งด้วยกับ 90 ล้าน follower ฮะอ่ะไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกๆคนสวัสดีครับ